เรื่องนี้ไปดูหมอกับคนไข้ที่หนักได้อีก
สวัสดีครับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลครับแพทย์ศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับมาด้วยตาบวม
เจ๊คนนี้บาดเจ็บที่ตาหมอกำลังรักษาอยู่เลยครับโดนอะไรมาไปฟังครับ
โอ้นี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
โดนผัวต่อยอะค่ะ
โอ้น่าสงสารจังเลยอะไปงั้นเดี๋ยวไปตามแผลกันแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ
น่าสงสารจริงๆผู้หญิงอะนะโดนสามีซ้อมเนี่ยมันน่าด่าผัวซะให้ตายแล้วพอหมอรักษาเสร็จ
คุณเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยโชคร้ายโดนซ้อมเนี่ยน่าสงสารจริงเลยอะแล้วนี่คุณจะทำยังไงต่อไปครับ
เกิดเป็นเมียก็ต้องทนนะคะคิวต่อไปมาแล้วค่ะหมอ
เอ้าใครไปโดนอะไรมาอีกเนี่ยหนักมาเลยโอ้โหหนักทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวกะโหลกยันหัวแม่เท้าไม่เว้นแต่เล็บขบโดนหมด
โอ้ เฮ้ยทำไมเละขนาดนี้นี่มันทำอะไรมาเนี่ยเมียตี
เอ้าเฮ้ย
เมียตีเละขนาดนี้แล้วเมียอยู่ไหนเนี่ยทำไมเรียกโหดขนาดนี้ นี่ไงนี่ไง ฮะนี่เมียคุณเหรอ
ฮะเฮ้ยเจ๊น่าสงสารเมื่อกี้นี่หว่า
มันตีผมจะยับเลยอ่ะ
หมอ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 
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห
เจ็บอะค่ะ น่าสงสารนะคะ
เฮ้ยไม่สงสารเปลี่ยนใจแล้วสงสารผัวดีกว่าตีซะน่าสงสารกว่าเยอะเลยท่าทางเจ๊เนี่ยโอ้โหโหดหลบในนะเนี่ย
เธอแค่ตาบวมแต่แฟนเธอกระดูกหักแฟนหนักกว่าครับ
คุณหมอรีบรักษาคุณเมียก่อนเถอะ เดี๋ยวน้องเขาโมโหจะเปลี่ยนเป้าเอา
ขอขอบคุณนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลแพทย์ศูนย์บริการสาธารณสุขเจ้าของเรื่องเมียตี